คำนวณเงินผ่อนธนาคารง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชัน EZ Financial Calculator ด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียว จะทำยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะทำให้ดูครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนนะฮะวิธีการคำนวณเงินผ่อนบ้านนะครับ ด้วยแอปพลิเคชัน EZ Financial Calculator นะครับ ใช้มือถือเพียงเครื่องเดียวก็สามารถคำนวณได้แล้วครับ จะทำยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ วิธีการแรกนะครับเข้าไปที่ Apple Store นะครับหรือ Google Play นะฮะแล้วก็ search คำว่า EZ Financial Calculator นะครับสะกดแบบนี้นะครับ สัญลักษณ์จะเป็นรูปเครื่องคิดเลขสีน้ำเงินแบบนี้นะฮะนี่นะครับเป็นแอปพลิเคชันฟรีไม่เสียเงินนะครับ เรากดโหลดนะครับเนี่ยนะครับอ่าโอเค หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ โหลดมาให้เรียบร้อยนะครับพอกดเปิดนะฮะมันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งผมขอเกริ่นก่อนนะครับว่าแอปพลิเคชันตัวนี้ครับเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถคำนวณในทางการเงินได้หลาย ๆ เรื่องเลยนะครับ แต่ในกรณีนี้เนี่ยผมขออนุญาตนะครับมายุ่งแต่เรื่องการคำนวณเงินผ่อนนะฮะโดยเราจะเลือกนะครับตัวที่ สาม แถวบนสุดนะครับ ตัวที่ผมวงกลมสีแดงไว้ตรงนี้ครับ loan นะฮะหรือตัวสินเชื่อนั่นเองครับ กดคลิกเข้าไปครับ มันก็จะขึ้นมาแล้วฮะทีนี้ก่อนอื่นเนี่ยเรานะฮะจะมาทำความเข้าใจนะครับช่องต่างๆนะครับ ที่เขามีให้ก่อนนะครับ ช่องแรกนะครับคือ loan amount นะครับ loan amount คือจำนวนเงินสินเชื่อที่เราไปขอกู้ธนาคารมาครับ ผมกำหนดให้สักล้านหนึ่งละกันนะครับนะที่นี้ ช่องที่สองนะครับคือช่อง interest rate หรืออัตราดอกเบี้ยครับ อัตราดอกเบี้ยตรงนี้คืออัตราดอกเบี้ยทั้งสัญญานะครับเอ่อในแอปพลิเคชันนี้เขาจะคิดได้แต่พวกอัตราดอกเบี้ยแบบ fixed rate นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องนะฮะหาค่าเฉลี่ยนะครับของอัตราดอกเบี้ยทั้งอายุสัญญามานะครับ แนะนำว่าไม่ควรจะใช้ตัวเลขที่ต่ำๆในช่วง สาม ปีแรกนะครับ ควรจะใช้ค่าเฉลี่ยของทั้งสัญญาเลยนะ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ ตอนนี้ค่าเฉลี่ยก็อยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ผมขออนุญาตใช้เลข เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นค่าเผื่อเหลือความปลอดภัยละกันนะครับ บรรทัดต่อมาครับตัว loan term นะครับ loan term คืออายุสัญญากู้ของเราครับว่าเรากู้กี่ปี โดยปกติแล้วอะครับเราก็จะกู้อยู่ที่ประมาณ สามสิบ ปีนั่นแหละครับนะ ทีนี้พอเรากรอกตัวเลข สาม ช่องนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเรามากด calculate ด้านล่างครับ มันก็จะขึ้นออกมาว่านะฮะเราจะต้องผ่อนชำระต่อเดือนกี่บาทนะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวมาไล่ดูกันทีละบรรทัดเลยนะครับ บรรทัดแรกเนี่ย monthly payment นะฮะ monthly payment ก็คือว่ายอดผ่อนชำระต่อเดือนครับคำนวณออกมาได้ว่า หกพันหกร้อยห้าสิบสามจุดศูนย์สอง บาทนะครับ เป็นยอดผ่อนชำระต่อเดือนนะครับ แต่ช่องที่น่าสนใจกว่าคือช่องที่ สอง ครับ คือ total payment นะครับ total payment สองล้านสามแสนเก้าหมื่นห้าพันแปดสิบเจ็ดจุดสองศูนย์ บาทนะครับ บางคนงง เฮ้ย ฉันกู้เงิน หนึ่ง ล้านบาท ทำไมฉันต้องจ่าย สอง ล้านบาท นี่แหละครับคือความจริงที่บางคนและหลาย ๆ คนไม่ทราบกันนะครับ total payment คือจำนวนเงินทั้งหมด ถ้าคุณผ่อนโดยคุณไม่ refinance คุณไม่โปะเงินเพิ่มอะไรเลยเนี่ยนะครับ ผ่อนเฉยๆ ผ่อนแบบมึนๆ ไปทั้งสัญญาเนี่ย จากเงินที่คุณไปกู้มาล้านเดียวเนี่ยคุณจะต้องจ่ายธนาคารทั้งหมดถึง สองล้านสามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท เยอะกว่าเดิมถึง สอง เท่าเลยนะฮะสองเท่ากว่าด้วยนะฮะดังนั้นเนี่ยมันจึงสำคัญไงครับว่าเราควรที่จะรู้วิธีการคำนวณแบบนี้นะครับเพื่อที่จะวางแผนการผ่อนชำระให้เราประหยัดดอกเบี้ยได้มากขึ้นนะครับสะเทือนขวัญมากนะฮะถ้าไม่เชื่อก็เลื่อนลงมาดูนิดนึงฮะจะเห็นว่าบรรทัดต่อมาก็เขียนว่า total interest นะครับคือดอกเบี้ยที่เราจะต้องจ่ายทั้งหมดในอายุสัญญาเนี้ยคือ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท คิดดูนะฮะกู้เงิน หนึ่ง ล้านบาทนะครับกลายเป็นดอกเบี้ยไปแล้วล้านสามนะครับเงินต้นล้านหนึ่งสะเทือนใจมากเลยนะครับดูบรรทัดต่อมาครับบรรทัดต่อมาคือ annual payment นะครับคือว่าเราจะจ่ายต่อปีเนี่ยจ่ายเท่าไหร่ก็คือเอาไอ้ยอดชำระต่อเดือนมาคูณ สิบสองนะฮะมันก็จะได้เป็น เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อยสามสิบหก แค่นั้นเองครับก็เป็นประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวโปรแกรมตรงนี้ซึ่งเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับเราก็ลองไปใช้กับของเรานะว่าเราอยากซื้อบ้านที่มีราคาเท่าไหร่นะครับก็ใส่ไปใน loan amount นะครับอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยเท่าไหร่จริงๆช่วงนี้นะครับช่วงที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยมันอยู่ที่หก นิดๆเองนะครับดังนั้นยอดผ่อนชำระมันก็จะไม่สูงมากนะครับแล้วก็เรากู้กี่ปีเราก็ไปใส่ใน loan term นะครับลองปรับเปลี่ยนให้มันตรงกับทรัพย์ที่เราอยากจะซื้อนะฮะเพื่อที่จะคำนวณคิดคำนวณรายจ่ายนะครับหรือค่าใช้จ่ายต่างๆและวางแผนในการผ่อนชำระให้ถูกต้องนะครับก็ลองดูนะครับแต่ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะฮะถ้าเราอยากรู้ว่าเงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์ที่เราผ่อนทุกเดือนเนี่ยมันไปตัดในส่วนไหนยังไงบ้างสามารถทำได้เช่นกันครับในแอปพลิเคชันนี้แหละฮะวิธีทำครับพอเรากดคำนวณใหม่อย่างนี้ใช่ไหมเราเห็นคำว่า amortization ด้านล่างไหมครับที่ผมวงกลมเนี่ยเราคลิกเข้าไปทีหนึ่งครับเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะโผล่เป็นตารางเยอะๆแบบนี้เลยนะครับคำถามคือตารางแบบนี้มีไว้ดูอะไรครับตารางแบบนี้มีไว้ดูว่าเงินแต่ละเดือนที่เราผ่อนนะครับตั้งแต่งวดที่หนึ่งไปยันงวดสุดท้ายเนี่ยเงินไปตัดต้นตัดดอกยังไงบ้างครับอ่าอันนี้น่าสนใจมากเลยนะฮะผมอยากให้ทุกคนสังเกตนิดนึงนะครับว่าเราลองมาดูที่เดือนแรกๆนะฮะเดือนแรกๆคือตั้งแต่งวดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับนี่เราลองผมจะเลื่อนขึ้นมาให้ดูนะจะสังเกตว่านะครับแต่ละเดือนที่เราส่งธนาคารไปเนี่ยแทบจะเป็นดอกเบี้ยหมดเลยนะคุณดูตัวเลขนะเดือนแรกนะยอดผ่อนชำระ หกพันหกร้อย ใช่ไหมครับกลายเป็นดอกเบี้ยไปซักเกือบ หกพัน นะคุณ ห้าพันแปดร้อย กลายเป็นเงินต้นแค่แปดร้อยกว่าบาทคุณคิดดูดิส่ง หกพัน เป็นดอกเบี้ย ห้าพัน เป็นเงินต้น แปดร้อย โอ้โหเยอะมากดังนั้นเนี่ยช่วงแรกๆอ่ะหนี้คุณแทบจะไม่ได้กระดิกเลยนะครับมันจะไปตัดแต่ดอกเบี้ยหมดเลยเงินต้นตัดน้อยมากนะฮะดังนั้นวิธีการนะครับถ้าเรารู้ตัวเลขแบบนี้เราทำอะไรได้ถ้าเรารู้ตัวเลขแบบนี้เราก็จะวางแผนว่าในช่วงปีแรกๆเนี่ยเราก็โปะเข้าไปหน่อยนะครับโปะตามที่กำลังเราไหวนะครับโปะก็คือจ่ายเงินเพิ่มเข้าไปเช่นต่อเดือนเรามีกำหนดว่าเราต้องผ่อน หกพันหกร้อย ใช่ไหมครับเราก็โปะเพิ่มไปสักนิดนึงอาจจะเป็น หนึ่งพัน สองพัน แล้วแต่กำลังเราไหวครับ ไอ้เงินที่เราโปะเพิ่มไปตรงนี้แหละฮะมันจะสามารถนะครับไปตัดส่วนของเงินต้นทั้งนั้นเลยนะครับไม่เกี่ยวกับดอกเลย ดังนั้นเนี่ยมันจะช่วยทำให้เรานะครับหมดหนี้เร็วขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งเทคนิคการผ่อนบ้านให้หมดเร็วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ คลิปนี้ขอเป็นประมาณนี้ก่อนนะ ดังนั้นสรุปอีกทีสำหรับใครนะฮะที่ชอบก็ลองไปกดนะครับเปลี่ยนตัวเลขเล่นดูนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้ผมคิดว่าเป็นแอปพลิเคชันที่มีประโยชน์มากๆเลยครับลองไปเล่นกันดูนะครับติดขัดยังไงก็ลองมาคุยกันได้นะครับ สุดท้ายก่อนจากกันไปนะ อย่าลืมกด subscribe ช่อง Guru Living ตัวจริงเรื่องที่อยู่นะครับ ผมจะทำการอัปโหลดนะครับสาระความรู้เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับ รีวิวอสังหาริมทรัพย์ที่น่าสนใจให้ทุกคนดูกันอีกเรื่อยๆนะครับ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่จะมีออกมาทุกสัปดาห์นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ